มันดูมีความแฟนตาซีดี
แต่ละตัวคือน่ารักมาก
ตัวการ์ตูนที่เราเคยคุ้นๆหลายตัวเหมือนกัน
มันยังดูเหมือนแบบเหมือนเวลาตอนเราเด็กๆที่จินตนาการ แล้วเรา reaction วันนี้เราอยู่กับ IF เพื่อนในจินตนาการจะเป็นยังไงไปดูกันเลย อันนี้เป็นตัวที่สองเนาะ
What if I told you imaginary friends are real? And when their kids grow up, they're forgotten.
Are any of them scary?
Worse. Desperate.
Question, why did these kids forget about us in the first place?
Last week, I just started falling apart.
You're sucking the oxygen out of the room.
Honestly, Doc, if this is how it's gonna be, I'm just gonna wheel myself back and plug in.
We've started the matchmaking agency to help IFs find new kids.
Or we just disappear.
Blue. Happy place, happy place.
Oh, coffee and croissants. Coffee and croissants.
I can help you.
How?
'Cause I'm a kid.
You are the chosen one. No, no. Let's not give her a complex.
Good luck, short stack. It's all up to you. No pressure.
Hook and dagger!
Hope this works.
Feel ความหวัง
All right, let's find these ifs some kids.
Keith!
What kind of a kid creates an invisible if?
I can find anyone, anywhere.
You got enough.
Thanks for doing this.
Don't look him in the eye.
Which one?
Yeah, that's gonna grow right back.
Am I disappearing? Oh, all right, I'm not ready for this. I need to throw up, or I need a snack. It's one of the two.
Gross.
We have to help them.
Yes, we do. I'm not gonna ask you again. Put some pants on. You're freaking everyone out. How'd it go? Oh, oh my God.
So does this make us partners?
Let's not get ahead of ourselves, shall we? Keith!
And Mom said too much candy isn't good for your tummy, but I said, oh my God.
Wow, my eyes can taste it.
I'm so sorry.
You don't taste that in your eyeballs?
มีเอมิลี่บลันต์ด้วยเหรอ
โอ้ยน่ารัก
โอเคเออน่ารักมากเลยนะ
เออน่ารักมาก
ตัวที่สองก็ยังคงความน่ารักความสดใสอยู่
รู้สึกว่าเราเห็นตัวละครเยอะขึ้นเห็นเพื่อนในจินตนาการในรูปแบบต่างๆเนาะ
ที่แบบเยอะขึ้น มันก็น่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอัศจรรย์ใจดีเนาะแบบตอนเด็กๆแบบว่าเราจะคิดแบบเพื่อนในจินตนาการได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดอะแม่งแบบจะเป็นตัวอะไรก็ได้จริงๆอะ
แต่บางตัวก็รู้สึกว่าเหมือน character คล้ายกับตัวการ์ตูนที่เราเคยคุ้นๆหลายตัวเหมือนกัน
เหมือนพวกแบบการ์ตูน หลายๆอย่างมารวมๆกัน
เออ
อ่าใช่
เป็นตัวนี้ออก
เออ
ใช่
มาอะไรอย่างนี้เออ
อืม
มันดูมีความแฟนตาซีดีมันมีได้แบบทุกอย่างแบบมัชเมลโล่ดอกทานตะวันหรือ
อืม
เออ
robot หรือแบบตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืมแล้วก็บทบาทของแลเรโนเนาะบทบาทนี้ก็เหมือนพลิกบทบาทใกล้ๆกันน่าจะมีเดดพูล
อืม
อืมอืม
ที่เข้าฉายใกล้ๆกันไล่ๆกันอะไรเงี้ยเออ
แต่เขาก็ยังคงความเป็น comedy
ใช่ใช
เออเออ่มีความกวนๆอยู่เออ
เออตลอดไป เออใช่
แล้วก็น้องที่เล่นไม่รู้เล่นเป็นตัวอะไรอ่ะเออแต่ว่าน่าจะได้เขาเรียกอะไรบทบาทน่าจะเข้าคู่กันได้ดีอืม
น้องดูเป็น key สำคัญที่แบบว่าจะช่วยให้แบบว่าพวกอีฟแบบว่าไม่หายไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อืม
เออแบบว่าดูมันดูแฝงไปด้วยแบบมีภารกิจด้วยแล้วก็มีความสดใสแฟนตาซีอะไรอย่างงี้อืมใช่ทีมเวิร์กอืม
อืม ต้อง เออต้องช่วยกันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเอออืม
ชอบที่แบบว่ามันดูมันเป็นภาพ 3D เอามาผสมกับ
อืมอืมอืม
เรียลลิตี้อะไรอย่างเงี้ยมันดูน่ารักดีเออ
อืม อืม
ค่อนข้างมีความน่าสนใจ
character ดูไม่ real เกินไปดูเป็นการ์ตู่นน่ารักน่ารัก
อ่าใช
อืม
อะไรเงี้ย
มันยังดูเหมือนแบบเหมือนเวลาตอนเราเด็กๆที่จินตนาการว่าแบบว่าเออมันมีตัว
เออเออ
อืม
การ์ตูนตัวเนี้ยมาอยู่ข้างๆเราเออชอบที่เขาไม่ได้ทำให้มันดูเรียวเกินไป
แบบนี้จริงๆอ่าใช่
อืม
เออ
อืม
น่าจะได้เห็นความน่ารักของตัวเพื่อนในจินตนาการอะไรเงี้ยเออว่าเพราะว่าแต่ละตัวน่าจะมีความประหลาดของเด็กแต่ละคนที่ใส่ยัดเข้าไปอะไรเงี้
อืม
อืม
ยเออ
ตาม character ที่คิดเนาะอืม
อืมอืม
โอเคมา
อ่ะ คะแนนความน่าดูพี่ให้ 4.5 ไปเลยเออรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ให้
อืม สูงอยู่
เขาเรียกอะไรอะความสดใสความสนุกเอออะไรเงี้ย
อืม
ความ comedy น่าจะมีเข้ามาให้เห็นแล้วก็ จริงๆเรื่องเนี้ยจับตาดูเป็นพิเศษเพราะว่าอยากดูไลอันเรโนที่เป็น character แบบ เขาเรียกอะไรไม่ซีเรียสแล้วก็
อืมอืม
อืม
เออดูบทบาทแบบมีความ comedy อะไรเงี้ยเออ
อ่า โอเคสำหรับทางนี้ให้สี่
อืม
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่า พอในตัวที่สองอ่ะมันก็ยังมีความน่าสนใจเหมือนตัวที่หนึ่งแต่ว่านั่นแหละเหมือนประมาณว่าเราก็ยังไม่ค่อยรู้แน่ชัดว่าแบบว่าเขาจะทำอะไรกันบ้าง
เรื่องราวใช่ไหมเรื่องราวภารกิจอืม
ใช่ มันยังดูแบบว่าเราต้องช่วยแม่เขาหายไปแต่แบบปมเรื่องมันมีแค่นี้หรอหรือเปล่าหรือ
อืม อืม
อืม
ว่ามันยังมีอะไรมากกว่านั้นในหนังก็เลยแบบเออเดี๋ยวรอไปดูในนั้นละกันเอาไปก่อนสี่
อืม อืม อืม
อืมให้4.5เพราะว่าให้
เอ้ย
คะแนน character
อืม
อ่ะ
คือดูเรารู้สึกว่าเขาต้องทำของเล่นออกมาแน่ๆอะ
อืม
แล้วเป็นตัวนั้นตัวนี้เป็นแพ็คแพ็คหรือว่าเป็นอะไรแยกออกมาเออคือจริงๆมันขายได้เลยเพราะว่าตัวแต่ละตัวคือน่ารักมากคือแบบว่าตั้งแต่ดูอันที่หนึ่งมาก็คือแบบเนื้อเรื่องมันก็ดูแบบดูง่ายอ่ะมันต้องหาอะไรมากก็เลยให้เพิ่มไปเรื่อง
โอ้ยเออน่ารักนะอืม
character design เพราะว่า
อืม
รู้สึกดูแล้วอยากได้อะ
อืม
ดูแล้วอยากเก็บน้องๆไว้รวมๆกัน
แล้วเราก็สายนี้อยู่แล้วด้วยนะเออ
อะไรเงี้ย เออ ใช่ใช่ใช่
ก็นะคะ16พฤษภาคมนะคะถ้าใครสนใจเรื่องนี้ If เพื่อนในจินตนาการนะคะอย่าลืมไปดูนะ
โอเค ตัวอะไร
<laughs> เพื่อนในจินตนาการ
Laalope ดูทุกเรื่อง